สวัสดีครับมาพบกับคุณครูนะครับในชั่วโมงที่หนึ่ง รู้จักคำนำไปใช้นะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของคำและก็การแต่งประโยคนั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับครูก็จะพานักเรียนนะครับไปทำความรู้จักเกี่ยวกับความหมายของคำก่อนนะครับ ซึ่งคำนะครับก็จะหมายถึงการเปล่งเสียงพูดออกมานะครับ หรือตัวหนังสือที่เราเขียนขึ้น ซึ่งก็จะมีความหมายอยู่ในตัวนะครับ ไม่ว่าจะมีกี่พยางค์ก็ตามครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เราได้ทราบถึงความหมายของคำไปแล้ว ทีนี้ครูก็จะยกตัวอย่างของคำนะครับที่อยู่ในบทเรียนนะครับมา ให้นักเรียนรู้จักความหมายของคำเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยคำที่ครูยกตัวอย่างมาก็จะมีทั้งหมด เก้า คำครับ ได้แก่คำแรกนะครับคำว่าสายธารนะครับจะออกเสียงสองพยางค์นะครับ พฤกษาออกเสียงสองพยางค์ มาลีออกเสียงสองพยางค์ นาทีออกเสียงสองพยางค์ อาชาออกเสียงสองพยางค์ ชลาลัยออกเสียงสามพยางค์ มัจฉาออกเสียงสองพยางค์ คงคาออกเสียงสองพยางค์ และก็คำว่าภูผาออกเสียงสองพยางค์ครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละคำนะครับนักเรียนจะมีการอ ออกเสียง หรือนับเสียงพยางค์เนี่ยตามการที่เราเปล่งเสียงออกมานั่นเองครับ ต่อมานะครับครูก็จะนำคำที่ครูได้ยกตัวอย่างไปจากสไลด์ที่แล้วนะครับ มาจัดหมวดหมู่ที่ มีความหมายเหมือนกันนะครับ โดยรูปภาพแรกนะครับก็จะเป็นรูปภาพของแม่น้ำโดยคำว่าสายธาร นาที ชลาลัย แล้วก็คำว่าคงคาเนี่ยก็จะมีความหมายคำว่าแม่น้ำเช่นกันครับ ต่อมาในส่วนของคำว่าพฤกษานะครับ ก็จะแปลว่าต้นไม้นะครับ ต่อมานะครับคำว่า มาลีเนี่ยก็จะหมายถึงดอกไม้ครับ ต่อมาคำว่าอาชานะครับ ก็จะหมายถึงม้านะครับ ต่อมานะครับคำว่ามัจฉานะครับ หมายถึงปลา และคำสุดท้ายนะครับ ก็คือคำว่าภูผา หมายถึงภูเขานั่นเองครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องความหมายของคำนะครับ แล้วก็ครูก็ได้ยกตัวอย่างของคำในบทเรียน แล้วก็บอกความหมายของคำในบทเรียนไปแล้ว ทีนี้ครูก็จะให้นักเรียนนะครับ เขียนตามคำบอก โดยครูก็จะเอาคำที่อยู่ในบทเรียนนะครับ ที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับ มา ทำการเขียนตามคำคำบอกครับจำนวน ห้าคำครับ หากเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ เรามา เริ่มที่คำแรกกันเลยครับ คำที่หนึ่งคือคำว่า ชลาลัยครับ อ่ะถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปต่อกันที่คำที่สองเลยนะครับ คำที่สองคำว่า พฤกษาครับ อ่า ต่อไปนะครับ อ่าเสร็จหรือยังเอ่ยคำที่สอง ต่อไปนะครับคำที่สามนะครับคำว่า มาลีครับ อ่ะ ต่อไปนะครับคำที่ สี่นะครับคำที่สี่คำว่า สายทานครับ คำที่สี่นะครับคำว่าสายทาน และสุดท้ายคำที่ห้าคำว่า คำว่า คำว่าอะไรดีคำว่าภูผาครับ หลังจากที่เราเขียนตามคำบอกไปนะครับทีนี้ครูก็จะพานักเรียนมาเฉลยนะครับโดยจะให้นักเรียนนะครับ ตรวจนะครับเป็นผู้ตรวจเองเลย ใครผิดก็คือ ผิดเลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา แก้ได้ เดี๋ยวครูจะให้แก้ทีหลัง โดยคำที่หนึ่งของเรานะครับคำว่าสายทานนะครับ คำว่าสายทานนี่ก็จะหมายถึงแม่น้ำนะครับ คำที่สองนะครับคำว่าพฤกษาหมายถึงต้นไม้นะครับ คำที่สามเนี่ยคำว่ามาลีหมายถึงดอกไม้นะครับและก็คำที่สี่เนี่ย จะมีความหมายเหมือนกันกับคำที่หนึ่งเลยนั่นก็คืออ่าหมายถึงแม่น้ำนะครับคำที่สี่คือคำว่าชลาลัยนะครับก็จะเขียนแบบนี้นะครับ และสุดท้ายท้ายที่สุดของเรานะครับคำ ที่ห้าคือคำว่าภูผาหมายถึงภูเขานั่นเองครับ ใครที่ ถูกหมดทั้งห้าคำนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยและใครที่ เขียนผิด ก็ให้นักเรียนนะครับแก้คำที่ถูกต้องลงไป นะครับ ครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของคำไปแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของประโยคนะครับซึ่งครูก็จะพูดถึงในเรื่องของความหมายนะครับของประโยคก่อน ซึ่งความหมายของประโยคเนี่ยก็จะหมายถึงคำนะครับหรือกลุ่มคำที่มีเนื้อความสมบูรณ์นะครับก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันก็คือภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงครับโดยภาคแสดงเนี่ยก็จะแบ่งเป็นกริยาแล้วก็กรรมนั่นเองครับ หรือสามารถเขียนเป็นโครงสร้างได้ก็คือประธานบวกกริยาแล้วก็บวกกรรมนั่นเองครับ โดยประธานเนี่ยก็จะคือคำนามทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ต่างๆ กริยานะครับก็จะคือคำที่แสดงอาการต่างๆ เช่น ยืน เดิน นั่ง นอน กิน เคี้ยวนะครับ และส่วนกรรมนะครับก็คือคำที่ถูกกระทำโดยประธานนั่นเองครับ ครับ ต่อมานะครับครูก็จะพามาดูตัวอย่างของประโยคนะครับ ซึ่งครูก็ได้ยกคำที่อยู่ในบทเรียนนะครับ มาจำนวน สาม คำ แล้วก็นำมาแต่งประโยคให้กับนักเรียนได้เป็นตัวอย่างนะครับ โดยคำแรกนะครับก็คือคำว่ามัจฉานะครับ คำว่ามัจฉาหมายถึงอะไรเอ่ย คำว่ามัจฉาหมายถึงปลานั่นเองครับ ออกเสียงสองพยางค์นะครับ โดยประโยคที่ครูแต่งนะครับก็คือมัจฉาตัวนั้นกำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำ ซึ่งถ้าแปลจากมัจฉานะครับ ก็จะแปลว่าเป็นปลานะครับ ปลาตัวนั้นกำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำ โดยโครงสร้างประโยคเมื่อกี้ของเราจำได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง มีภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง โดยภาคแสดงก็จะแบ่งออกเป็นกริยาแล้วก็กรรมนะครับ ซึ่งมัจฉาของเรา มัจฉาของเราคือประธานนะครับ แหวกว่ายก็คือกิริยาคือการแสดงอาการของปลาของมัจฉา ในน้ำ ในน้ำก็คือกรรมนะครับ ต่อมาคำว่าอาชา อาชาหมายถึงอะไรเอ่ย อาชาหมายถึงม้านั่นเองครับ ทีนี้ก็จะแต่งประโยคได้ว่า ฉันเห็นอาชาสีขาวตัวใหญ่อยู่ในป่า ประธานคือ ฉัน กิริยาคือคำว่าอะไรครับ กิริยา กิริยาคืออาการการแสดง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคำว่า เห็นเป็นกิริยา นะครับ ส่วนคำว่าอาชาของเราจะกลายเป็นกรรมนะครับ เพราะว่าฉันเห็นอาชา ต่อมาคำว่าภูผา ภูผาหมายถึงภูเขานั่นเองครับประโยคของครูก็ ก็คือพ่อเดินขึ้นภูผาลูกใหญ่ โดยประธานก็คือคำว่าพ่อนะครับกิริยาก็คือคำว่า เดิน หรือเดินขึ้นนะครับ ส่วนกรรมของเรานะครับ คือผู้ที่ถูกกระทำนั่นก็คือคำว่า ภูผา พ่อเดินขึ้นภูผา ภูผาถูกเดินขึ้นโดยพ่อ ถูกกระทำโดยพ่อ เพราะฉะนั้นภูผาก็คือกรรม เป็นยังไงบ้างครับตัวอย่างของประโยคเด็กๆพอที่จะ เข้าใจบ้างหรือเปล่าสำหรับบทเรียนชั่วโมงที่หนึ่งในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันในบทเรียนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ